อ่ะอ่ะพี่คุ้ยค่ะ Attack วิญญาณเลขที่สิบสาม โปรเจกต์นี้เรื่องนี้ คิดมานานดิวมานานไหมคะ
อ๋อโปรเจกต์นี้มันเป็นการเริ่มต้นของบริษัทเอ่อสิบสามเอ้ย thirteen Studio อะครับเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำหนังวัยรุ่นสักเรื่องหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เราอยากจะทำหนังวัยรุ่นที่มันดูแปลกใหม่แล้ว แล้วอยากจะได้จังหวะเหมือนรถไฟเหาะเหมือนเดิมรู้สึกเอองั้นเราก็มาใส่ให้รู้สึกว่ามันมีความแบบ girl group เกิดขึ้นนะครับกับความสยองขวัญนะครับ ทำไมหนูต้องแอบหัวเราะอะ
มันลั่นมาก
วันละ ครับ
อ่ะได้น้องๆ gen ใหม่มาเป็นไงบ้างครับ มันจะแบบหวาดกลัวไปในทิศทางไหนเพราะว่า หลายคนก็บอกว่าความน่ารักกับความน่ากลัวมันเข้ากันได้ไหม
ก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ายิ่งน่ารักต้องยิ่งน่ากลัวครับแต่ละคนอาจจะได้ จริงๆทุกคนจะมี airtime ในความสยองขวัญทั้งหมดนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ที่ที่เราจะได้ดูต่อไปเนี่ยน่าจะสนุกแล้วก็ ลุ้นไปตลอดทั้งเรื่องอะครับผมว่าสิ่งที่เราเห็นแบบใสๆอย่างเงี้ยแต่โอ้โหข้างในดุเดือดครับ
การ cast นักแสดงแต่ละคนยากไหมคะ
ยากครับเพราะว่าเราต้องหา character หลายๆหลายๆ character ครับอย่างเช่นเราเริ่มจากบทตัวอาอายเริ่มจากตัวบทบุษบาแล้วเราก็ต้องหาแวดล้อมที่มันเป็นจิ๊กซอว์ของเรื่องเพราะแต่ละแต่ละคนมีบทบาทแล้วก็มีเงื่อนงำหมดเลยอะครับ
จริงๆการยกเรื่องราวของการบูลลี่ในโรงเรียนขึ้นมาพูดถึงอะไรเงี้ยค่ะใช่ไหมทำไมพี่กุ้ยอยากรู้สึกว่าอยากจะยอมยกเรื่องนี้ขึ้นมาให้มันกลายเป็นภาพยนตร์นะคะพี่
ก็จริงๆแล้วถ้ามันพูดถึงปัญหาสังคมของวัยรุ่นนะครับมันก็จะมีแค่ไม่ไม่กี่ประเด็นมันมีเรื่องของยาเสพติดมีเรื่องรักเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าประเด็นบูลลี่มันมันมันมามาในโซเชียลเยอะๆแล้วมันเหมือนว่ามันก็จะมีอยู่ทุกๆเดือนทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เราถูกเอามาพูดแล้วมา อ่ามาผสมผสานกับความสยองขวัญได้อะครับ
การตีแผ่การสะท้อนเรื่องเนี้ยค่ะมันมันมันในแง่คิดในมุมมองยังไงบ้าง
ก็จริงๆเรามองในเรื่องของบูลลี่ทุกมิติของบูลลี่อะครับว่าคนกระทำคนโดนกระทำคนที่ยอมทำตามคือ เราเอาเรื่องบูลลี่มามามาขยายทุกมิติในเรื่องนี้ทำให้ เผื่อวันหนึ่งเราดูหรือว่าเด็กๆลูกหลานดูจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ในบทบาทแบบนี้อาจเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้อะครับ
นักแสดงบ้างอ่ะน้องอาย
อ่านักแสดงไม่ได้ตอบเลย
เรื่องนี้ บทบาท
เป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะก็เรื่องนี้หนูรับบทเป็นจินค่ะ
โปรโหดมากเลย
ซึ่ง รู้สึกว่าก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับหนู เพราะว่าจริง ๆ แล้วจินก็จะมีความ เป็น คนที่เคยอ่อนแอมาก่อน มันก็จะต้องซับซ้อนนิดนึงตรงที่เราจะเกิดเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนชีวิตทำให้เราเริ่มกลับมาสู้คนมากขึ้นหรือว่าไม่ยอมคนอีกต่อไปอะค่ะ มันก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง
ความยาก
ค่ะ ความยาก ก็มันจะมีอยู่ซีนหนึ่ง <laughs> ที่ยากที่สุดสำหรับหนูก็คือซีนที่เป็น long take ค่ะ แต่ว่าฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้จินเยอะๆ เพราะว่าซีนนั้นจินเหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าจินสู้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไล่จากซ้ายไปค่ะน้องแม่เป็นไงบ้างบทบาทเรื่องนี้
ครับผมบทบาทเรื่องนี้ผมก็ได้รับบทเป็นกันนะครับ เอ่อบทเป็นคนร้ายๆครับ เป็นผู้ชายเจ้าชู้แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยครับ ก็บทนี้ ยากตรงฉากแอคชั่นมากกว่าครับเพราะว่าเป็นฉากแอคชั่นที่ใช้เวลาถึง สาม วันในการถ่ายทำ ฉากเดียวเนาะ ในซีนเดียวนะครับก็คืออยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้กันในโรงภาพยนตร์ครับ
ตาง
ค่ะก็สำหรับสตางค์รับบทเป็นออนค่ะก็รู้สึกว่ามีความยากเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกด้วยค่ะแล้วก็มีความท้าทายเพราะว่าเรามีความกลัวของเรา เช่นแบบการที่เราต้องขึ้นความสูงหรือว่าต้องโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันท้าทายความเป็นตัวเราพอสมควร
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในกองไหมคะ
อุบัติเหตุเหรอคะยังค่ะ <laughs> ยังค่ะพี่
อ่ะน้องเฟิร์สบ้างบทบาท
แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าเป็นแบบประสบการณ์ดีๆมากๆโอกาสดีๆมากๆเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะคือว่านอกจากมันจะเป็นหนังผีแล้วมันยังมีมากกว่านั้นคือแบบมันยังมีพวกแบบเรื่องกีฬาวอลเลย์มีเรื่องการบูลลี่กันแล้วก็แบบเป็นหนังผีที่มีความแอคชั่นเยอะมากๆด้วยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบครบรสมากๆ
อ่ะต่อไปเลยค่ะ
ค่ะก็หนูเนาะหนู ยู แอล ก็จากจอแก้วสู่จอเงินเลยเป็นครั้งแรกกับภาพยนตร์ของหนูเพราะปกติก็จะอยู่ในละครจากไหนของโรงนะคะละครพื้นบ้านมาตลอดก็ค่อนข้างยากกับการที่จะปรับจูนจากละครจอแก้วมาในจอเงินครั้งนี้นะคะยังไงก็มันเป็นเรื่องแรกของแอลอะไรใหม่ๆครั้งแรกหลายๆอย่างของแอลและแอลก็รู้สึกว่าแอลพยายามมากๆเคยพี่ทีมงานกับพี่นักแสดงทุกคนก็พยายามมากๆเหมือนกันก็เลยอยากจะฝากทุกคนนะคะ เรื่องนี้ถ้าสมมติเอ็นดูพวกหนูก็อยากให้เรื่องนี้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ อยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจกันมากๆและรู้สึกว่าออกมาดีมากๆแน่ๆจริงๆ
อ่ะลิลลี่โตเป็นสาวแล้วลูกบทบาทเรื่องนี้
โตแล้วค่ะทุกคน ค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ความยากสำหรับหนูคือการแสดงเป็นผีค่ะ เพราะว่ากลัวผีที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วก็ แต่ก็ ดีนะคะที่ได้เล่นเรื่องนี้ค่ะ ค่ะมีเรื่องต่อไปได้เลยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ซี เอฟ
ค่ะ
อ่ะพี่คุ้ย ฝากเลยค่ะฝาก
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ครับผมก็ฝากภาพยนตร์นะครับ Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม ด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเรามีความตั้งใจสูงนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าการทำหนังสยองขวัญของเราเนี่ยทุกคนมีความตั้งใจ แล้วก็ทุกคนก็แสดงบทบาทอย่างเต็มที่เรานอกจากคุณได้รับความสนุกสนานแล้วมันก็ยังสะท้อนปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆแต่สิ่งที่เราจะเสริมจริงๆก็คืออ่าเรามานั่งรถไฟเหาะเข้าบ้านผีสิงกันครับ
เข้าฉายเมื่อไหร่ครับ
แล้วฉายเมื่อไหร่ครับ
สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
รอบพิเศษ
สิบสาม มิถุนายน
สามสิบแปดมิถุนายนนี้
เป็น
ทุ่มเป็นต้นไป
เป็นต้นไป
นั่นนั่นแหละครับ
พร้อมยัง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านที่เจอกันนะคะ